สามวิธีเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์อย่างไรให้สำเร็จเร็วแบบได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเลยค่ะทำตัวเองให้เป็นแบรนด์ การทำตัวเองให้เป็นแบรนด์ทำยังไงก็คือเอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ เอาหน้าตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องทำให้คนเห็นคุณมากที่สุดทำให้คนเห็นคุณเนี่ยบ่อยที่สุดจนคนจดจำคุณได้ครูคะแล้วหนูจะใช้ชื่อแบรนด์ชื่ออะไรดีคะใช้ชื่อคุณเนี่ยแหละค่ะและจะใช้โลโก้แบรนด์อะไรดีคะก็ใช้หน้าคุณเนี่ยแหละค่ะใช้ชื่อคุณใช้หน้าคุณมาการันตีสินค้าที่คุณขายมาการันตีธุรกิจของคุณนะคะเพราะฉะนั้น key ที่ครูจะบอกก็คือเอาหน้าออกกล้องให้มากที่สุดให้คนเห็นคุณบ่อยมากที่สุดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเห็นคุณบ่อยคุณจะกลายเป็นคนดังค่ะและความดังเท่ากับความรวยสองเลยนะคะก็คือ พูดให้ประโยชน์ในธุรกิจของคุณในเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยค่ะคุณทำเกี่ยวกับอะไรแล้วคนเนี่ยทำไมถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหรือใช้สินค้าของคุณแล้วชีวิตเขาเนี่ยถ้าได้ใช้ตัวนี้มันจะดีแบบไหนอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือออกมาให้ความรู้รู้ในด้านธุรกิจของคุณ ให้ย้ำนะคะว่าออกมาให้ความรู้ห้ามที่จะออกมาขายถ้าคุณเพิ่งเป็นมือใหม่หัดเริ่มต้นในการทำอย่าเพิ่งขายเพราะถ้าคุณออกมาเริ่มขายเลยคนจะมีความรู้สึกไม่อยากฟังคุณแต่ถ้าคุณเนี่ยยิ่งให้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 เขานะคะแล้วสิ่งที่คุณให้เนี่ยเกิดประโยชน์กับเขามันทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นหรือมันจำเป็นต่อการที่เขาต้องใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรจำไว้เลยคีย์คือยิ่งให้ยิ่งได้นะคะและถ้าเขาได้แล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ารักคุณชื่นชอบคุณเพราะชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็จะเริ่มที่จะแบบไว้ใจในตัวคุณแล้วก็มาซื้อสินค้าของคุณนะคะสามเลยไม่รู้จะเริ่มต้นพูดในเรื่องอะไรค่ะครูไม่รู้จะคุยแบบไหนยังไงง่ายมากเลยนะคะคุณไปดู เบอร์หนึ่งคนที่เขาทำธุรกิจแบบเดียวกับคุณนะคะเขาทำแบบไหนอย่างไรเขาพูดในหัวข้อเรื่องอะไรคุณไปดูหัวข้อในเรื่องนั้นแล้วมาดัดแปลงทำให้ดีกว่าและแตกต่างกว่าเขานะคะเลียนแบบแต่ไม่ได้ก๊อปปี้หมดทุกอย่างเคลียร์ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหาจุดต่างที่เป็นเอกลักษณ์ตัวตนของคุณให้ได้และหาข้อดีให้ได้มากกว่าเขา present ให้ได้มากกว่าเขานะคะถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องเนี่ยมันจะช่วยได้ครูแล้วหนูจะเริ่มต้นพูดแบบไหนอย่างไรคะคุณไปดูลักษณะเขาเลยค่ะเวลาที่เขาพูดหน้ากล้องเนี่ยเขาพูดยังไงมองกล้องนะคะยิ้มอ่าวิธีการยืนวิธีการเดินการสื่อสารเขาใช้ภาษาสายตายังไงเขาใช้ภาษากายแบบไหนอย่างไรเขา present สินค้าแบบไหนอย่างไร คุณไปเรียนแบบคนที่เขาสำเร็จ พอคุณเรียนแบบคนที่เขาสำเร็จเนี่ย แล้วคุณฝึกทำบ่อยๆบ่อยๆ ให้มันกลายเป็นนิสัยคุณ แต่ให้คุณเนี่ยแต่งตัวเป็นแบบเอกลักษณ์ของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็พูดในแบบวิธีการสื่อสารของตัวคุณเอง เรียนแบบจุดที่ดีมาเพิ่มเติมตัวเอง ให้กลายเป็นจุดแข็งเนาะ ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆ และวันนี้ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นทำแบบไหนอย่างไรนะคะครูธัญเปิดคอร์สสอนแล้วค่ะ คอร์สสอนพูดพิชิตเงินล้านนะคะครูธัญจะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นพูดแบบไหนอย่างไร ดึงจุดดีจุดเด่นศักยภาพของคุณออกมาพูด ขายตัวคุณเองให้ได้นะคะ จะเริ่มพูดอย่างไรครูธัญเนี่ยจะดูคุณหมดเลยนะคะ เรามีคอร์สสอนในออนไลน์ ในคอร์สออนไลน์เนี่ยจากปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ตอนนี้ครูธัญลดพิเศษเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ เฉพาะในคลิปนี้ทักเข้ามาเลย ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เราจะเรียนกันทางออนไลน์ และคุณส่งการบ้านมาให้ครูค่ะ ครูจะตรวจเช็คให้คุณเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากถูกมาก เพราะคุณเรียนเทคนิคนี้ คุณจะใช้ได้ไปตลอดชีวิต และสามารถที่จะ present ขายตัวเองทำธุรกิจของตัวเองให้เติบโตได้เลยนะคะ ถ้าคุณสนใจสมัครเรียนด่วนนะคะ ในยุคนี้ตอนนี้การทำธุรกิจออนไลน์ เป็นทางเดียวที่รอดต่อให้วันนี้คุณจะมีหน้าร้านอยู่แล้ว คุณก็ต้องทำออนไลน์ค่ะ เริ่มต้นทำก่อน คุณก็จะทำให้คนรู้จักคุณมากก่อนจำไว้นะคะ ความดังเท่ากับความรวยค่ะ และเจอกันนะคะ ฝากกดติดตามครูธัญด้วยนะคะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์